สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ 21 แล้วครับ วันพุธที่ 21 พฤษภาคมครับ ครับ ทางช่องก็มีแนวทางครับ เป็นตัวเลขของลาวพัฒนานะครับเด้อครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ ตัวเลขของลาวครับ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ ครับ ก็มาฮอดแล้วครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ มาแต่เมื่อวานนี่แหละครับ ก็บ่ได้ลงให้เนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ นี่เป็นงวดที่แล้วของเจ๊ใหญ่ครับ งวดที่แล้ววันที่ 19 เจ๊ใหญ่รูดไปที่ 3 กับ 4 เลขวินเจ๊ใหญ่ก็ 4538 ครับ สำหรับเลขที่ออกก็เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 19 เลขที่ออกก็ 91 เนาะครับเนาะครับ ก็กลับกันกับวันที่ครับ 19 4091 ครับ อันนี้เป็นเลข 4 ตัวครับ 4 ตัวครับ เลข 3 ตัวก็ 091 091 ก็เลข 2 ตัวล่างก็เป็น 40 ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขที่ออกครับ ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นวันจันทร์ครับ ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่จับคู่มาก็มี 34 34 ก็เป็นตัวกลมของเพิ่นล่ะครับ 34 30 ครับ บ่แม่น 40 ครับ หลุดแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ครับ ไปแต้มหนึ่งครับ ถ้าขึ้นแต้มหนึ่งนี่ก็เป็น 40 อยู่ครับ ก็ตัวรองของเพิ่นก็เป็น 31 45 41 ครับ ไปอย่างละแต้มครับ 45 41 48 ครับ มันออก 40 ครับ ก็ 4 ก็มาเนาะครับเนาะ ครับ 4 ก็มาครับ มาตัวเดียวครับ ครับ ก็เลขวิ่งมางามครับ เลขวิ่งเลขรูดครับ กันเบิ้ลของเพิ่นก็ 11 แหละครับ กันเบิ้ลครับ สำหรับเลข 3 ตัวก็ 358 358 14 143 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วของเจ๊ใหญ่ก็มางามครับ รูดเพิ่นก็มาอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นไปจับ 41 ซะครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเจ๊ใหญ่นะครับเด้อครับ งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาครับ ก็หลุดครับ เข้าตะหลุด ได้ตะหลุดครับ ถ้าผู้มักรูดก็งามเนาะครับเนาะ ครับ เอา ไปต่อเพิ่นว่าครับ ไปต่อเลยครับ มาแล้วก็ส่งต่อให้ FC เบิ่งครับ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ พี่ๆน้องๆ ผู้บ่มักก็ผ่านครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ ตัวเลขลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 21 ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ 21 พฤษภาคม 68 เนาะครับเนาะ พ.ศ. ครับ ครับ สำหรับเลขลาวทางเจ๊ใหญ่ ใส่ละครับ เพิ่นส่งมาก็ได้เขียนลงไว้อยู่ครับ เพิ่นส่งมากับตัวน้อยนะครับเนาะ ครับ ตัวน้อยๆ ครับ เจ๊ใหญ่วันที่ 21 ครับ เจ๊ใหญ่รูดไปครับ สำหรับเลขรูด รูดไปที่ 5 ครับ 5 กับ 1 ครับ ครับ สำหรับเลข อันนี้เป็นวิน เอาไปวินครับ เลข 4 ตัวของเพิ่น 51 51 5198 5198 ครับ อันนี้เป็นเลขวิน 5198 มี 4 ตัวครับ มี 4 ตัวครับ จับคู่ครับ เจ๊ใหญ่จับคู่ไปตัวแรกครับ ตัวแรกก็เป็น 58 58 51 51 50 เก่งหมดคู่ตัวตัวนี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น งามหมดคู่ตัวสำหรับ 5 เนาะครับเนาะ ครับ 16 ครับ 16 18 18 ตัวสุดท้ายเป็นเบิ้ล 11 ครับ 11 นี่บ่ได้กลับครับ เอาไปกลับเอาเด้อครับเด้อครับ ไปกลับ อันนี้เป็นตัวเลข 2 ตัวครับ 2 ตัวบนล่างครับ สำหรับ 3 ตัว เลข 3 ตัวเจ๊ใหญ่ก็ให้ไปที่ 981 981 อันนี้เป็น 3 ตัวครับ 3 ตัวมักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเด้อครับ 578 578 ครับ โอ้ ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยงามมากเลยครับ ครับ อันนี้เป็นชุดของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ เมืองทองครับ เมืองทอง ครับ ครับ สำหรับตัวกลม เจ๊ใหญ่กลมเด่นไปตัวใดเนาะบัดนี้ครับ อ๋อ สำหรับตัวเลขกลมใหญ่ กลมเด่นครับ กลมเด่น วันที่ 21 ครับ กลมเด่นไปที่ 5 ครับ ตัวรอง 1 5 1 9 519 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขงามๆ ครับ สวยๆ งามๆ 51 กลมเด่นครับ 51 กลมเด่นครับ 11 เป็นตัวรองครับ 11 รองไว้เด้อครับเด้อครับ 11 12 ก็ว่าไปครับ 11 12 13 ก็ว่าไป สำหรับรูด 1 เนาะครับเนาะครับ เป็นรูด 1 เป็นตัวรองครับ อันสามตัวนี่พี่น้องมักกะจั่งจัด ขัดกะผ่านล่ะครับ ครับ ตัวเลข ครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ ลาวพัฒนาครับ เอามาต้อนมาฝาก FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับ ตัวเลขก็มีรูดไปที่ 5 ล่ะครับ กลมเด่น 5 กับ 1 ครับ 5198 กลับเอาเด้อครับเด้อครับ ไปกลับเอา 58 51 50 16 18 11 ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขมื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ มีเฮครับ สนุกสนานกันไปครับ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับเด้อครับ เพื่อความบันเทิงครับ เป็นเลขคณิตคิดแน่ใจเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้มักครับ จั่งว่ากันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ